ร้อยที่หนึ่ง กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย มณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ประจำอำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ ให้การต้อนรับ พันเอกณภัทร ศรีธนโชติ เสนาธิการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย จังหวัดนครสวรรค์ และคณะติดตาม เดินทางติดตามการดำเนินการ ปรับปรุงซ่อมแซมฝายชะลอน้ำแม่น้ำปิง ตำบลมหาโพธิ์ ตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินงานปรับปรุงซ่อมแซมฝายชะลอน้ำ ความยาวในการดำเนินงานซ่อมแซม สามร้อย เมตร งบประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท เป็นฝายชะลอน้ำชั่วคราว แหล่งกักเก็บน้ำเพื่อใช้น้ำอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้ง และพื้นที่ทำการเกษตรของอำเภอเก้าเลี้ยว จากการเข้าติดตามการสร้างฝายชะลอน้ำชั่วคราว ในสัญญาจ้างสิ้นสุดการดำเนินงานในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นการใช้เครื่องจักร และใช้แรงงานเรียงอิฐใส่ตะแกรง ห้าสิบ คน ขณะนี้ดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการย้ายฝั่งในการซ่อมแซมฝายชะลอน้ำที่หมู่สี่ ตำบลเขาดิน ความคืบหน้าการดำเนินงานจะรายงานให้ทราบอีกครั้ง การติดตามฝายชะลอน้ำเป็นไปด้วยความเรียบร้อย